ใบเหลียง ไหนละขนมโค
เนี่ยค่ะนี่ค่ะนี่
ร้อยกว่าเพื่อน
อร่อยเนี่ยคนรอเลย
ร้อยกว่าเพื่อนเลยเหรอ
คล้ายๆขนมต้มแต่ไส้
คล้ายๆแต่มันจะหวานนุ่มกว่า
อือฮึ
ดูก่อนได้นะคะ
อันนี้เราทำอะไร
ขนมโคใบเหลียงค่ะนี่ไงแบบเนี้ย
ค่ะ
คล้ายๆขนมต้ม
อ๋อ
แต่ไม่ใช่ขนมต้ม
แต่ไม่ใช่ค่ะแบบต้มก็จะมีแข็งแล้วก็ไส้แบบ
มาด้วยกัน
น้ำตาลมะพร้าว
อ๋ออันนี้เขาเรียกอะไรนะขนมโค
นมโคใบเหลียงก็เอาใบเหลียงมาทำ
อ๋อ
ขนมโค
100 บาทอันนี้50
แปลกดีเนาะ
แปลก
นี่30
แปลกแต่จริงครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผม เป็นสินค้าโอท็อป
100ค่ะ
40 บาท 3ถุงร้อย ไม่ขายลดราคาจังเลย นี่มะพร้าวนะครับมะพร้าวขูด
ใช่ไหม
อันนี้คือน้ำตาลโตนดนะครับอันนี้กะละแมเกาะสมุยนะครับอันนี้ ขนมกี่จาง กี่จาง
ขอบคุณค่ะ
สตอ3 แพ็คร้อยนะครับสตอ3 แพ็คร้อยสตอข้าว อันนี้สละ อาทิตย์นาสาร ว่ากินแล้วชื่นใจนี่ ชื่นใจนี่ โอท็อป ทรัสเดอร์นะครับ มีสินค้าหลายอย่างเลยครับ ขนมหัวครก หลาน้ำผึ้ง ขนมกีจาง ลูกหยีกวน ขนมอะไรเอ่ย มีหลากหลาย หลายอย่างนะครับ กะปิก็มีนะครับกะปิกุ้งแท้ น้ำพริกกุ้งเสียบกระปุกละ120มีโต๊ะให้นั่งทานด้วยครับ ขนมจีนน้ำยาจ้า50 บาทนะครับ ข้าวยำนะครับมีข้าวยำด้วย
เรื่องนี้ก็ มาก็มาถึงกูซึ่งกูข้าวหมาเดียววะ อ๋อเลย โทรบอกแล้ว
หอย
เดี๋ยวมาวะ
หอยนางรม
มาทำงานนี้เหรอ
หอยนางรมนะครับ สดนะครับ มายำนะครับ
พี่อ้อยบอกนุ้ยแล้วว่าไปรับทุกสิ่งมา
ปูม้าแกะ
ใช่ค่ะ
แกะแล้วนะครับ
ให้ดวงเองค่ะ ให้ติดกันเอง อย่าให้หนูทวงให้แล้ว
ปูไข่350ครับ
โอ้เพื่อกับมันให้อะบานมันอยู่นั่นแต่ให้ติดเร็วอย่าไปเดีย
กุ้งขาวใหญ่350เล็ก180
<laughs> มันติดเองมันติดเองได้กันกันเราไม่ให้ติด
เล็กนี่แหละครับ180ใหญ่นี่แหละครับ350
<laughs> อร่อยนะคะปูกุ้งขาวปูแกะปูไข่ค่ะ สุราษฎร์นะคะ
เออ ขาปูท่อน นี้ใบเหลียงข้าวโพด 40 บาท
พวงละ 40ค่ะ สามพวงร้อย ค่ะ
อ้าวหน่อย
สามพวงร้อย
เออนะหน่อย
นี่คือแป้ง
เออนะหน่อยเดี๋ยวหมูออกมา
นี่คือไส้
ใช่ค่ะ
น้ำตาลโตนดเหรอลูก
มา
ค่ะ
โอเค
ไปตัว นะหน่อย
พอมาลอยแล้วก็ใช้ได้เลย
ใช่ค่ะ
บ้านเรา
แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะยังไม่ลอย
อือฮึ
ไม่ได้เดินนะพูดกูไม่รู้กูไม่ได้เดิน
โอเคครับ
ไม่เหมือนค่ะที่จางบะจ่างของคนจีนอันนี้ของคนใต้ค่ะ ไม่มีค่ะมีแต่มีน้ำตาลน้ำจิ้ม น้ำตาลโตนด
อือฮึ
ค่ะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ได้อีกแล้ว ขายดีจังเลย
ของกูต้องใช่หรือว่าไง
ค่ะสามพวงร้อย
กูไม่กินหมดแต่นะเลย เลยเลย
มีค่ะมีค่ะ
เลยโต
ทำแทบไม่ทันเลยจะสั่งซะหน่อย
เมื่อกูหิ้วของแพงก้นสัก5 โลแม้ว่าอยากรู้มันไอไปเอาของมันมาค่ายให้แต่ว่า
ขอบคุณนะคะใส่ดินรอ
โตปรึกษาแม่ว่าซื้อดีไหม
ขนมโคใบเหลียงนะครับอร่อยกว่าเพื่อน
ว่า นั่นแหละ
ขายดีมากครับ
นี่ มาได้นะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
พอแล้วเนี่ยมีแต่